เอาจริงนะ มีคนไม่ชอบกินของอ้วนด้วยเหรอ หลายคนอาจจะเคยได้ยินใครพูดว่าไม่ชอบกินอันนี้ไม่ชอบกินอันนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบหรือว่ามันกลัวอ้วนวะซันจิบอกครับว่ามันมีคนที่ไม่ชอบกินของอ้วนจริงๆนะ อย่างพี่เจนนี่ที่เขาเคยมาพูดในรายการนี้นะเขาบอกว่าไม่ชอบกินหมูสามชั้น เพื่อนก็เลยแซวว่ามึงกลัวอ้วนหรือเปล่า แต่พี่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบจริงๆครับเขาชอบหมูลีนๆมากกว่า ใครที่ชอบกินสามชั้นก็จะแบบขัดขัดหูนิดนึงนะ จากประสบการณ์ซันจิครับซันจิเข้าใจมากๆ มีช่วงหนึ่งซันจิเคยงดกินหมูกินเนื้อครับ สิบสี่ วัน กินแต่ปลากุ้งแล้วก็ของ clean ๆครับ เพราะตอนนั้นอยากดีท็อกลำไส้ เชื่อไหมทุกคนวันที่ สิบห้า นะซันจิกลับมาสั่งกะเพราหมูสับอะตอนกินรู้สึกว่าทำไมโคตรเลี่ยนเลยว่าไม่ชอบเลย อยากกินต้มยำปลาน้ำใสอะแสดงว่าเราเปลี่ยนมาเป็นคนที่ชอบกิน clean ได้ครับ สิ่งที่เราต้องทำนะ สายโหดครับ ลองงดแบบซันจิเลย สิบสี่ วันรวด แล้วมาดูวันที่ สิบห้า ครับว่าเรากลับไปกินของอ้วนแล้วเรายังอร่อยอยู่ไหม แต่ถ้าใครไม่ชอบ hardcore นะครับ ลองลดสักหนึ่งอย่างดู อาจจะลองลดหมูกินแต่ไก่ หรืออาจจะกินของผัดแบบไม่ใส่น้ำมันดู แนะนำให้ลองทำดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ดีมาก ใช้ได้ทั้งขนมห่ออาหารตามสั่งทุกอย่างเลยครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ